สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมในรอบนี้ก็คงจะมาแค่คลิปเดียวนะครับพอดแคสต์คงจะไม่ทันกันเนาะ สุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้ก็ไม่มีเกมการแข่งขันนะครับ MotoGP นะแต่เราสามารถที่จะติดตาม Formula วัน หรือว่า เอฟ วัน ในสิงคโปร์กันได้ MotoGP จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับสัปดาห์ถัดจากนู้นไปที่อินเดีย ซึ่งถือว่าเป็นสนามใหม่เปิดซิงของนักแข่งกันทุกคนกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนั้นกันแต่วันนี้จะขอออกนอกเรื่องของ MotoGP ไปคุยเรื่องราวของ World Superbike กันก่อนดีกว่าครับ World Superbike ถ้าจะพูดถึงในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ซึ่งก็เหลือการแข่งขันอยู่อีกสามสนามใช่ไหมครับที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์โลกในปีนี้ซึ่งนะครับโอกาสสูงก็คงจะไปตกอยู่ที่แชมป์เก่าอัลวาโร บาติสตานั่นหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์โลกและจะกลายเป็นแชมป์โลกสองสมัยติดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้ก็เรียกว่าสูงกว่าสามคนในตอนนี้ที่อยู่บนโพเดียมเนี่ยเรามักจะนึกถึงเอ๊ะทำไมมันไม่มีคนอื่นเลยเหรอทำไมเป็นหนังม้วนม้วนเก่าม้วนเดิมอยู่ใช่ไหม นอกจากอัลวาโร บาติสตาก็จะมีสองคนพ่วงเข้ามาซึ่งในตอนนี้คะแนนสะสมก็ ไล่ๆกันมาแต่อาจจะไม่ได้ว่าไล่มามาใกล้สักเท่าไหร่นะครับอันดับที่สองก็คือเป็นท็อปรักรัสกัสติโอกรูนะฮะจาก Yamaha แล้วก็อันดับสามเป็นจอห์นนี่นะครับโจนาธานเรย์แต่ในรายของท็อปรักนั้นหลังจากที่เรียกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในฝรั่งเศสในขณะที่บาติสต้านั้นไปสะดุดนะครับกับปัญหา ทางเทคนิคของรถเนี่ย เลยทำให้ส่วนต่างในตอนนี้ก็ประมาณห้าสิบกว่าแต้มนะครับห้าสิบกว่าแต้มใน World Superbike ก็ถือว่าไม่เยอะนะเพราะว่า รายการนี้ก็แข่งขันกันสามรอบครับสนามหนึ่งก็คือมีอยู่ทั้งหมดหกสิบสองแต้มให้ได้ชิงชัยกันซึ่งจะมากกว่า MotoGP ประมาณหนึ่งเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าพลาดไปเนี่ยนะครับเรียกว่าโอ้เสียหายกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ถึงแม้คะแนนจะเรียกว่าไม่ได้ว่าใกล้กันเท่าไหร่นักถ้าเป็นท็อปปาก็ห้าสิบกว่าแต้มก็ไม่ถือว่าว่าว่าห่างแต่ถ้าเป็นจอห์นนี่เนี่ยอันนี้อาจจะถือว่าค่อนข้างไกลอยู่แต่ถ้าจะมองดูว่ามีใครที่ขึ้นมาสร้างความแตกต่างนะครับเป็นตัวสอดแทรกมาเนี่ยมันมีไหมมันมันก็มีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีแต่มันน้อยเหลือเกินฮะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีอยู่แค่สามคนนี้แหละ เออนะครับอันดับหนึ่งเนี่ย ก็แทบจะเป็นหน้าเก่าๆเดิมๆอย่างบาติสต้า อันดับสองโอเคนะครับก็อาจจะมีท็อปลักกับจอห์นนี่นะครับที่แบบว่าค่อยๆแย่งกันไปแย่งกันมาผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอยู่เราจะเห็นเป็นแบบนี้ คือต่อให้สามคนเนี่ยเขาจะออกสตาร์ทออกตัวในคันที่เท่าไหร่ก็ตามแต่บทลงเอยบทสุดท้ายแล้วมันก็จะ จบคล้ายๆกันนะครับก็คือ บาติสต้าก็อาจจะทิ้งเป็นทุ่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยหรืออาจจะบางทีก็อาจจะมี ความหวาดเสียวให้ได้ลุ้นกันต่อส่วนมากแทบจะเป็นอีรอบเดิมที่ที่เราจะแซวกันว่าหนังม้วนเก่าหนังม้วนเดิมเอ๊ะนะครับนี่เขาเอาผลงานแข่งขันในเขาเอาสนามที่แล้วเนี่ยมามาแข่งมาถ่ายให้เราดูเหรอทำไมมันเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีผิดเลยใช่ฮะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจที่ผมอยากจะเล่าอยากจะสื่อในคลิปวันนี้ก็คือ ในปีหน้ามันยังคงจะเป็นหนังม้วนเก่าม้วนเดิมไหมเพื่อนๆว่าฮะ ปีหน้ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้เลยนะครับที่จะเอามาเชื่อมโยงว่าเอ๊นะครับ ถ้าปีหน้ามีการเปลี่ยนแปลงในแบบนี้บางทีตัวละครสามคนบนโพเดียมเนี่ยอาจจะมีใครสักคนหนึ่งหลุดไปไหม คนที่ไม่ได้ลุ้นให้ไปต่อที่ไหนยังไงนะครับยังคงอยู่ในทีมเดิมแล้วคิดว่านะครับยังคงจะได้รถแข่งที่ทรงพลังกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่เหมือนเดิมรวมทั้งฝีไม้ลายมือความฟิตของตัวเองเนี่ยก็ยังคงไม่ได้ตกแน่ๆเลยก็คืออัลวาโร บาติสต้าครับ แต่ในขณะที่สองคนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง ทอปรักและซาริโอกลูนั้นหลังจากที่อยู่กับ Yamaha แล้วสามารถที่จะเป็นแชมป์โลกกับ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ปีหน้าเขาจะอำลา Yamaha ไปหาความท้าทายใหม่ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็มีสกอตต์เรดดิ้งรออยู่ที่นั่นมีไมเคิลฟานเดอร์มาร์กมีรอรี่บัสรออยู่ตรงนั้นรวมทั้งทอมไซด์ด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> จอห์นนี่โจนาธานเรย์นะครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างยาวนานกับ Kawasaki มาเป็นแชมป์โลกถึงหกสมัยติดต่อกัน แต่ในรอบสองปีมานี้ก็คือเป็นงานยากเป็นอะไรที่เรียกว่าหาความสำเร็จเนี่ยชักจะแบบว่ายากขึ้นยากขึ้นโดยเฉพาะในปีนี้นะครับชัดเจนว่า Kawasaki เหมือนจะเรียกว่าตาม Yamaha ไม่ทัน ตาม Ducati ไม่ทัน จอห์นนี่เองก็เลยต้องการนะครับที่จะได้รถแข่งนะครับที่คิดว่ามันน่าจะดีกว่า Kawasaki หรือเปล่าอาจจะเกิดการอิ่มตัวอาจจะอะไรหลายอย่างนะครับเลยทำให้เขาย้ายไป Yamaha ก็ไปแทนในตำแหน่งของท็อปลักนั่นแหละฮะ เนี่ยฮะเห็นไหม เนี่ยก็คือสามคนก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้ามาประเมินดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆมองว่าใครน่าจะได้ประโยชน์สูงสุดอ่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเป็นบาติสต้านั่นแหละ แต่ถ้าถามคำถามอีกคำถามหนึ่งน่าจะชัดเจนถ้าถามคำถามว่าใครน่าจะโอเคสุดน่าจะเดาไม่ยากแต่ถ้าบอกว่าใครน่าเป็นห่วงสุดอันนี้น่าคิดกว่าถูกไหมฮะ ในตอนนี้สถานการณ์ ของทีมไหนที่น่าเป็นห่วงครับก็คงจะต้องเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั้นแม้ว่าจะไปร่วมงานกับ Kalex Kalex คุ้นชื่อไหม Kalex ก็คือเป็นโรงงานนะครับที่ผลิตชิ้นส่วนพวกเฟรมพวกแชสซีพวกตัวถังพวกอะไรต่างๆแนวๆนี้แหละให้กับรถมอเตอร์ไซค์ โดยเขาจะเน้นไปที่สายการแข่งขันนะครับ เขาจะเน้นไปที่สายสปอร์ตเลยล่ะ อ่าล่าสุดก็คือทำให้ Honda ไงฮะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้ อาร์ ซี สอง หนึ่ง สาม วี เนี่ยใช้อะไรที่ Kalex ผลิตให้หรือเปล่าหรือว่าแยกทางกันไปแล้ว แต่ก็เร็วๆนี้ก็ทำทำให้ แล้วก็ Kalex เองก็ทำทำเป็นโครงนะฮะเป็นตัวถังให้กับรถแข่ง โมโต ทู แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือ มาจาก Kalex ทั้งนั้นอ่ะผมไม่ได้กล่าวเยอะประเด็นนี้นะครับ ก็นี่ฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมานะครับมาร่วมงานกับ Kalex ก็คือให้เขาทำเป็น swing arm เป็นโครงเป็นอะไรให้ แล้วก็เหมือนผลงานจะกระเตื้องอยู่หน่อยนึง แต่คำว่าหน่อยนึงมันน้อยน้อยเดียวจริงๆ ก็คือตอนนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถามว่าเขาต่อสู้เพื่อหัวแถวได้หรือยัง ยังครับ เอาง่ายๆว่าเขาต่อสู้เพื่อกลางตารางจะดีกว่า บางสนามก็อาจจะมีหลุดเลยจากกลางตารางมาหน่อยนึง อะไรประมาณเนี้ย อย่างสนามก่อนหน้านู้นนะครับ อันนี้ก่อนที่จะมาฝรั่งเศสเนี่ย อันนี้ <coughs> กาเรเกอรอฟนะครับ ก็ดีขึ้นหน่อยนึง ก็คือต่อสู้แต่จะยังไม่ใช่หัวแถวครับ อย่างน้อยก็คือเพื่อประมาณ top สี่ top ห้า top หกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นี่คือดีที่สุดนะ แต่แต่นานๆจะมาทีไง ดังนั้นผมมองว่าต่อสู้เพื่อ top สิบน่าจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในตอนนี้ฮะ คู่ต่อสู้ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู คือ Honda เอส อาร์ ซี ฮะ เนี่ย ดังนั้นสถานการณ์มองไปตรงนี้เนี่ย ผมก็เลยมองว่า ทอปลักน่าจะน่าเป็นห่วงกว่าทุกคน ถ้าจะพูดถึงรถที่จะกำลังจะไปขับกำลังจะไปอยู่ไปสังกัดอยู่เนี่ย ถามว่าจอห์นนี่ไม่น่าห่วงเหรอ เอ่อจริงๆแล้วประสบการณ์ใน Kawasaki ของจอห์นนี่ที่มีมายาวนานร่วมกันเก้าปีนะฮะ แล้วก็เป็นแชมป์โลกหก หกปีเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาตัวรอดกับ Yamaha ได้นะครับ การเปลี่ยนสลับขั้วในแบบนี้มันมันมันไม่เหมือน กับ MotoGP ที่บอกว่าย้ายจากสูบเรียงไปสูบ V หรือว่าย้ายจากสูบ V ไปสูบเรียง อันนั้นก็โอเคยังพอพอน่าเป็นห่วงพอเข้าใจได้ใช่ไหมครับ แต่กับจอห์นนี่เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะปรับตัวอะไรมาก เลยมองถ้าเป็นเรื่องของรถนะ รถเนี่ยน่าจะเป็นท็อปลักหรือเปล่านะครับ ที่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังไม่พร้อมที่จะมาต่อสู้เพื่อหัวแถวเอาไปในตอนนี้ครับ แต่ ถ้าทอปลักเขาเจ๋งเขาเทพ ซึ่งแน่นอนนะครับไม่ต้องสงสัยแล้วว่าในตอนนี้เขาก็แบก อาร์ วัน เนี่ยหนักๆเลยฮะ ก็คือให้เครดิตเต็มๆนะครับว่าเป็นคนที่แบกรถได้เต็มๆ ขับรถได้เกิน limit ได้บู๊ได้ดุดันดีมาก รถเสียเปรียบแต่ก็สามารถที่จะพาลดช่องว่างได้แล้วก็ต่อสู้กับ Ducati ได้นะครับ บางสนามก็แม้ว่าส่วนมากจะทำไม่ได้นะครับ แต่ก็สมศักดิ์ศรีไง ดังนั้นพวก สามสี่ คนที่รออยู่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ไปอยู่ก่อนหน้านี้ก็คือนักแข่งระดับ big name นะครับในย้อนหลังไปเมื่อ สามสี่ ปีก่อน เป็นนักแข่งที่เคยต่อสู้เพื่อหัวแถว หรือแม้กระทั่งตำแหน่งแชมป์โลกเสียด้วยซ้ำ แต่พอไปอยู่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็จอดกันหมดเลยครับ ก็ไม่ได้ว่าสร้างความแตกต่างอะไรมากมายนักเลยฮะ ไมเคิลฟานเดอร์มาร์กเอ่ย สกอตต์เรดดิ้งเอ่ย อ่าอย่างเงี้ย เอาแค่รายชื่อสองคนนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าประสบการณ์ไม่ธรรมดา เออนะครับ ต่อสู้เพื่อหัวแถวมาเนี่ยก็ชัดเจนรวมทั้งมีกาเลเกอร์รอบ มีทอมไซด์จอมเก๋าอย่างเงี้ย มามีลอริสบาส พวกนี้มันเป็นตัวโอ้นะฮะรายรายชื่อมาเนี่ยมันประสบการณ์สูงๆทั้งนั้นนะแต่ก็ไม่มีใครนะครับที่จะเอา บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยอยู่สักเท่าไหร่ เนี่ยมันถึงเป็นบทพิสูจน์ของนักแข่งเลยนะครับว่า เขาท็อปลักคนนี้เนี่ยนะครับถ้าไปแล้วทำผลงานได้ดีกว่าพวกที่เหลืออยู่เนี่ย โอ้พวกนั้นเนี่ยร้องเลยนะฮะต้องร้อง แต่นะครับมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเราก็แสดงความห่วงใยกันไป แต่นะครับ พูดถึงสามคนบนโพเดียมที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ยแน่นอนเราคงจะต้องเอาการเปลี่ยนแปลงจากคนอื่นมาคิดด้วยนะครับเราไม่ได้มองว่าพวกเขาแค่เปลี่ยนค่ายย้ายทีมแล้วมันจะเป็นหนังม้วนเก่าม้วนเดิมอยู่หรือเปล่าเนี่ย ในปีหน้ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจในระดับของนักแข่งเนี่ยก็ ก็คือในตอนนี้รู้สึกว่า Kawasaki เองเนี่ยยังยังไม่ได้ ตำแหน่งนะครับที่ชัดเจนว่าจะเป็นใครที่จะมานั่งแทนจอห์นนี่ หลังจากที่จอห์นนี่ออกไปเนี่ย รายชื่อสองคนที่คาดว่าน่าจะแข่งกันนะฮะแย่งเก้าอี้ตรงนี้ก็คือเป็น แอ็กเซล บาซานี่นะครับหมายเลขสี่สิบเจ็ดตัวนี้ก็ตัวจี๊ดเลยนะครับเป็นนักแข่งที่เป็นทีมอิสระเป็นทีมรองนะครับที่ไม่ใช่ทีมโรงงานที่ผลงานดีที่สุดในตอนนี้แหละครับดีกว่าทีมโรงงาน ไมเคิลรูเบนรินาดีซึ่งรินาดีเนี่ยไม่ได้ไปต่อในในในอารูบ้าไอทีแล้ว แล้วก็นี่แหละครับเก้าอี้ของ รินาดีเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าสำคัญ ก็คือ Ducati เขาเลือกที่จะให้โอกาสนักแข่งอิตาลีอีกหนึ่งคน ที่ ตอนนี้ก็เรียกว่าฟอร์มร้อนแรงนะครับก็น่าน่าจะเป็นแชมป์ในรุ่นกลางแหละฮะคือรุ่น เอส เอส พี เนี่ยก็คือนิโคโลโบเลกา นะครับ อันนี้ก็คือ บูเลกาการมาถึงของบูเลกาเนี่ยนะครับจะเป็นยังไง เออนะครับจะจะสามารถที่จะต่อสู้นะครับเคียงข้างบาติสต้าได้ไหมหรือว่าจะอย่างไรซึ่งจะไปมีผลกับ ทั้งจอห์นนี่แล้วก็ทั้งท็อปลักแค่ไหนนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเคสนะครับที่เราจะต้องว่ากันไป ปีหน้าจะมีนักแข่งน้องใหม่ใน World Superbike ที่โผล่เข้ามา แม้ว่าจะยืนยันอาจจะยังไม่เป็นทางการนะครับยืนยันด้วยปากเปล่าแต่มันก็มาจากทีมบอสของ Ducati นั่นก็คือการจะ come back again กลับมาอีกครั้งของ นักแข่งจอมโหดจอมสีสันอีกหนึ่งคนของ MotoGP ในเมื่อก่อนนั่นก็คือนักแข่งหมายเลขยี่สิบเก้าทุกคนพอจำชื่อเขาได้ไหมครับ อังเดรียเอียนโนเน่ หลังจากในปี สองพันสิบเก้า นั้นก็มีกรณีอื้อฉาวนะครับที่โดนสุ่มตรวจสาร สารต่างๆคือในการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจของเขาเป็นเป็นเป็นกฎระเบียบเป็นปกติอยู่แล้วครับบางทีก็เป็นการตรวจที่ตามรอบบางทีก็เป็นการตรวจแบบสุ่มโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า เหตุมันก็เกิดที่เดี๋ยวผมขอเล่านิดนึงนะครับเหตุมันก็เกิดที่มาเลเซียที่เซปัง ก็คือพอไปตรวจเสร็จปุ๊บก็เจอว่าร่างกายของอังเดรโนเน่นั้นมีสารต้องห้าม นะฮะ ก็มีการต่อสู้มีการอะไรกันอยู่พอสมควรนะครับการยื่นอุทธรณ์อยู่สุดท้ายก็เลยโดนแบนไปสี่ปี เนี่ยนะครับโทษของเขาจะหมดลงในปลายปีนี้ ดังนั้นนะฮะเขาก็ จีจี้ดารินยานะครับหนึ่งในทีมบอสของ Ducati นี่ก็ออกมายืนยันแล้วว่า เอโนเน่จะกลับมาลงแข่งขันรายการ World Superbike ให้กับ Ducati ในทีมรองซึ่งเราไม่แน่ใจว่า จะเป็นทีมโมโตคอซ่าทีมต้นสังกัดของ Excel Bassani ตอนนี้อยู่หรือเปล่า ก็ถือว่ามีส่วนนะครับอาจจะมามาแทน มาแทนเก้าอี้ตัวนี้ไหมหรือยังไงนะครับแต่แน่ๆคืออยู่ใน Ducati นั่นแหละเอาง่ายๆครับ ดังนั้นการมาถึงของอดีตนักแข่ง MotoGP คนนี้เนี่ย มันจะไปมีผลกับท็อปลักจะไปมีผลกับจอห์นนี่หรือเปล่า นั่นก็ต้องเก็บมาคิดให้หมดแหละครับ เก็บมาคิดให้หมดเลย เพราะว่านักแข่ง MotoGP ที่มาลงแข่งในที่นี่เนี่ยนะครับ ก็ สร้างความแตกต่างได้อยู่นะอาจจะอาจจะไม่ได้ยืนระยะได้มากแต่บางสนามมาดีก็คือดีเลยอย่าง หมายเลขหมายเลขเก้าอย่างเงี้ยดานิโอเปทูชีใช่ไหมฮะ ก็ลงอันนี้ก็ลง Ducati เหมือนกันนะครับ Ducati อิตาลีเนี่ยเขาจับไป Ducati หมดเลยล่ะ เห็นไหม ผมก็เลยมองดูรายละเอียดต่างๆที่เล่าให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยนะครับผมคิดว่าหนังม้วนเก่าม้วนเดิมเนี่ย ผมว่ามันจะต้องเปลี่ยนอยู่นะฮะ น่าจะต้องเปลี่ยนอยู่ครับ ไม่ใช่ว่า จะมาเกิดสิ่งจำเจเหล่านี้คือทำไมถึงใช้คำว่าหนังม้วนเก่าม้วนเดิมแล้วแบบนี้มันมันมีผลอะไรในเพื่อนๆบางท่านรู้สึกเบื่อหน่ายไง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรครับ ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกสามารถที่ให้ความเห็นเรื่องนี้กันได้เพราะว่าเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยเขาจะวนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แล้ว มันก็แบบเออนะครับแทบจะไม่ต้องดูก็รู้นะว่าใครจะมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย สลับแค่สองกับสามส่วนหนึ่งแทบจะไม่ต้องสลับไง แต่ถ้ามองอีกมุมนึงมันมันมันก็ดีตรงที่ว่าโอเคละ มันมีสามค่ายที่ได้สู้กัน เราได้เห็นนะครับว่าพละกำลังเครื่องยนต์ของ Ducati นั้นกินขาดจริงๆแต่เราในขณะที่เราเองก็ได้เห็นนะครับว่า Yamaha สามารถที่จะต่อสู้ในโค้งได้อย่างแบบ บางทีอาจจะเหนือกว่า Ducati อาจจะเหนือกว่าเพราะว่าสไตล์การขับที่บู๊แหลกลานของท็อปแบล็กจริงๆมันมันน่าสนใจ รวมทั้งใน Kawasaki เราก็ได้เห็นว่า Kawasaki จากที่เคยทำได้ดีกว่านี้พอมาในปีนี้รถเวอร์ชั่นใหม่นะครับที่เข็นลงมาเนี่ยนะครับ แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ เนี่ย รู้สึกว่าเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะไม่ปังเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้ไง อาจจะมีผลมาจากผลกระทบจากเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเลยทำให้มันสะดุดหรือเปล่าเงี้ย แต่อย่างน้อยก็คือ พวกเขาสามค่ายเนี่ยก็ได้ได้ได้สู้กัน แล้วก็เนี่ยนะครับมันก็ได้เห็นในปีหน้าซึ่งซึ่งผมมองว่ามันมันจะน่าสนใจขึ้นก็คือ ที่เรามองว่าคนแบกรถหนักมาก Yamaha เนี่ยฮะท็อปลักเนี่ย แล้ว ถ้าเรามองเราชื่นชมเขาขนาดนี้ แล้วเขาจะไปได้ดีขนาดไหนกับรถที่ที่ผมหรือใครหลายๆคนมองว่ายังไม่พร้อมจะขึ้นหัวแถวอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย นี่นะครับมันมันเลยเลยทำให้การแข่งขัน World Superbike ในปีหน้าเนี่ยผมฟันธงเลยนะครับผมว่าโมเมนต์ความสนุกน่าจะน่าจะมีเยอะกว่าปีนี้ครับ คือมันมันมีสิ่งที่ผมป้ายยาไปนั่นแหละมันมีโมเมนต์ที่ให้เราจะต้องได้ลุ้นเอามาเปรียบเทียบกับของเก่าซึ่งในปีนี้นะครับเอามาลุ้นเอามาเปรียบเทียบกันดูว่าว่ามันมันจะเหมือนมันจะต่างกันอะไรยังไงรวมทั้งนักขับหน้าใหม่ที่เข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นตัวจี๊ดเป็นอะไรกันเนี่ยอ่ะนะครับนี่ก็คือเป็นรายการชิงแชมป์โลกรายการหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆบางท่านก็ยังไม่เปิดใจดูใช่ไหมเพราะว่าบางสนามมันก็หาดูยากเหลือเกินหรือไม่ก็คือบางสนามมันก็โผล่มาตรงกับ MotoGP อย่างเงี้ย ก็เข้าใจนะครับว่า ระหว่าง MotoGP กับ World Superbike เนี่ยมันต่างกันลิบลับครับในเรื่องของฐานคนดูนะที่ผมสังเกตดูเนี่ย คนดู MotoGP ถ้าเก้า แปดเต็มสิบ เก้าเต็มสิบเนี่ยคนรู้จัก World Superbike เนี่ยประมาณสองประมาณสามเท่านั้นเองแต่ด้วยความที่มันเป็นสองล้อเองนะครับด้วยความที่อยู่ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่พลาดนะครับที่จะเอาข้อมูลมาคุยซึ่งก็ไม่ได้ว่าเอามาหลักๆเหมือนกับ MotoGP นะฮะถ้ามันมีประเด็นที่ผมเห็นควรว่าโอเคควรจะทราบควรจะรู้ควรจะคุยกันนะผมก็จะหยิบยกมาเพราะว่าหลักๆเราก็จะโฟกัสไปที่ MotoGP กันอยู่แล้วในตรงนี้ใช่ไหมฮะทุกคนอ่ะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่าก็ฝากเพื่อนๆนะครับไปติดตามผมใน TikTok TikTok ด้วยนะครับอ่านั่นก็จะเป็นคลิป short ที่อาจจะรวดเร็วทันใจในรูปแบบนึง อ่าถ้าได้รักได้ชอบกันแล้วก็เชียร์กันให้มันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยเนาะรวมทั้งงานเขียนซึ่งผมตั้งใจและก็จริงจังกับการเขียนมากขึ้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า ช่วงหนึ่งเดือนมานี้เนี่ยผมจะจริงจังมากขึ้นกับบทความเพื่อที่จะให้ได้เสพกันทั้งรูปแบบของอ่าการอ่านนะครับในบทความทั้งในรูปแบบของการคุยกันยาวๆ relax แบบนี้ ทั้งในรูปแบบของการคุยยาวกว่านี้ในรูปแบบของไลฟ์สดที่อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแม้ว่าจะเป็น character ของผมเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ดัดจริตอะไรมาหรอกครับแต่ ความสั้นความยาวของคลิปมันก็ต่างกันอะไรอย่างนี้ไงอ่านะครับการมีส่วนร่วมของเพื่อนๆที่มีต่อผมมันก็ต่างกันไลฟ์สดก็อีกแบบหนึ่งใช่ป่ะหรือแม้กระทั่ง ให้มันกระชับขึ้นใน TikTok เนี่ยอันนี้นะครับเจอกันคลิปปกติคุยกัน สิบถึงยี่สิบ นาทีแต่พอไปเจอในรูปแบบของ TikTok หนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยประเด็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีก feeling นึงเห็นไหมครับแม้ว่าจะเป็นคนคนเดียวเล่าเรื่องก็ตามเนี่ยเนาะก็โอเคนะครับถ้าว่างจะสะดวกก็ไปติดตามผมได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับโดยเฉพาะในบทความวันนี้ผมว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมเขียนไปเยอะเหมือนกันเหมือนกันนะครับวันหนึ่งวันหนึ่งก็อย่างน้อยก็ สามสี่ บทความเป็นอย่างต่ำเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปพรุ่งนี้กันต่อไปนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยในวันที่ดินฟ้าอากาศไม่ค่อยเป็นใจนักฝนตกมาทุกวันแต่วันนี้ฝนยังไม่มานะครับแค่ครึ้มสวัสดีทุกคนครับ